เคยโดนเทครั้งล่าสุด เจ็บไหม
มาก yes
งับพร้อมกันหนึ่งสองสามงาสองสามงา
SugarRuneProject EP 6
สวัสดีค่ะ พวกเรา Sugar Girls ค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านปังป่ะ
ที่ตลาดร้านรถไฟนะคะ
ศรีนครินทร์นะคะ
ใช่ จะอยู่ซอย2นะทุกคนท้ายตลาด
เกือบท้ายซอยใช่
ใช่
ร้านมันก็จะแบบว่ามินิใช่ไหม
ใช่
มันมินิแต่ว่าชิลๆแล้วก็แม่ค้าน่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ น่ารักมาก
ร้านจะออกสีม่วงๆนะคะ
ใช่
ก็เดินมาก็จะเห็นเลยเพราะเด่นมาก
เป็นไฟนีออนเนาะ
แล้ววันนี้นะคะ เรามี
มีอะไรคนใหม่ใครเอ่ย ชื่ออะไรคะ
โซบอนะคะ
โซบอ
โซบอสค่ะ
พิธีกรคนใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ มาแทนพี่เฟิร์นเพราะว่าพี่เฟิร์นเขาติดเรียนหนักนะคะทุกคนก็โซบอก็เลยมาแทนค่ะค่ะก็วันนี้นะคะก็ร้านนี้ก็จะแบบว่ามีชาแล้วก็น้ำโอวัลติน
จะมีพวกขนมปัง
แล้วก็
ขนมปังปิ้ง
signature ของเขานะครับก็คือปังเนยน้ำตาลกับ dark โกโก้นะครับ
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราจะรอให้เขามาเสิร์ฟนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอกัน
ก็ระหว่างที่รอพี่เขามาเสิร์ฟเรามาพูดคุยกันดีกว่า
ใช่ พิธีกรคนใหม่หน่อย
ใช่นี่จะถามพิธีกรคนใหม่ว่านี่
ว่า
นางบอกฉันว่า
บอกประวัติคร่าว
นางบอกฉันว่าขอเป็นพิธีกรด้วยได้ไหมเป็นแขกรับเชิญก็ได้อะไรอย่างนี้แล้วจังหวะก็คือพี่เฟิร์นอะแบบว่าเรียนหนักพอดี ก็เลยบอสก็เลยเข้ามาแทน
ก็คือเนี่ยก็เหมือนว่าแบบเราก็มาสนุกกับเพื่อนๆน้องๆอ่ะเนาะก็เลยแบบ
แล้วใจรักครั้งนี้อยู่แล้ว
ก็เราตากฝนกันมากเลยเนาะ
ใช่วันนี้
คือตากฝนนี่จ้ะพิธีกรใหม่ขอเปลี่ยนเสื้อ สองตัว
นางอยากเปิดตัวก็ต้องให้เขานิดนึง
ต้อง
ก็ไปยืนตากฝนแบบ
ใช่ก็คือไปยืนรออันเนี้ยซื้อชุดไง
ท้องอีนี่ท้องเสียจ้ะบอสไม่ได้เสร็จท้องเสียเหมือนตากล้องก็ท้องเสีย แบบว่าเราพรุ่งนี้คือไปเรียนใช่ปะ ก็นั่นแหละก็เนี่ยขนมปังที่เขาก็
มาแล้วค่ะ
นี่ก็คือเจ้าของ
นี่น่ารักมากค่ะ
เดี๋ยวพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อออยค่ะ
เดี๋ยวพี่ออยช่วยโปรโมทร้านตัวเองหน่อยว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
ได้ค่ะ ตอนนี้ทางร้านนะคะ เปิดอยู่ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์โกดัง2นะคะ ต้นไม้ต้นที่3ร้านจะเป็นสังกะสีออกแนว
วินเทจ
วินเทจ
ใช่ หนูชอบร้าน
ผสมผสานค่ะ เป็นสไตล์ผสมผสาน
เหมือนออกเต็นท์อะไรแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่แบบเข้าแคมป์
โดย inspiration เนี่ยมาจากการตั้งแคมป์โดยส่วนตัวอยู่แล้วของทุกอย่างที่ได้ใช้ก็เป็นของใช้ส่วนตัวที่มีอยู่แล้ว
ชอบ
แล้วอย่างนี้แบบร้านพี่อย่างเงี้ย signature ของพี่ก็คืออันนี้เลย
เป็นขนมปังช็อกโก้ฝอยทองนะคะ
น่ากินมาก
35 บาทค่ะ
ทุกคน
35 บาท
35 บาท ทุกคนคืองงมากถูกมาก
ร้านพี่เขาอาจจะราคาน่ารักมากทุกคนไม่ได้แพงเกินไปเลยนะคะ
ใช่อ่ะแพงสุดของร้านพี่คือราคาเท่าไหร่
ก็จะเป็นกาแฟค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ร้อยไม่เกิน100อะค่ะคือทุกอย่าง
ถือว่าถูกมาก
คือราคาเด็กนักเรียนนะคะ
ใช่ค่ะเด็กนักเรียนซื้อได้
ใช่ ก็อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะคะ ที่เจ้าของร้านคือส่วนตัวคือแบบชอบการแต่งตัวพี่มาก
ชอบสไตล์
ของเขาเอง
ใช่ เห็นแอบถามพี่เขาพี่เขามีเพจ Facebook ของร้านเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้
เดี๋ยวขึ้นไว้
ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ตรงนี้
แน่นอน
ชื่อเพจชื่ออะไรครับ
ปังป้าค่ะ
ปัง
ปังป้า
@PPA ก็ต้องปังสุดปังแล้วแหละ
ก็ต้องปังนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มากันต่อจ้ะ
เราจะมาลองชิม
ใช่
ใช่
ลองชิมใครชิม
เราจะมาลองชิม
กูชิมเองมา
เราชิมกันแล้วนะทุกคน
นี่นะทุกคน
งับงับพร้อมกันหนึ่งสองสามงาสองสามงา
กูทิ้งไหนวะ
เขาไม่ห่วงช็อกโกแลตเลยอ่ะ
ไม่แล้วที่สำคัญ
ฝอยทองด้วย
ฝอยทองคือแบบทุกคนน่าจะรู้ว่าแบบเวลาไปร้านเครปร้านเนี่ยเขาจะวางให้ครึ่งๆใช่ไหมหรือร้านแบบ
กระจุกกระจุกอะ
ใช่แต่อันนี้คือเขาแบบไม่ห่วงอะไรเลยแล้วก็คือไส้เยอะมากทุกคน
อร่อยทุกคน
ปกติไม่ชอบกินฝอยทองกับขนมปังเลยแต่ว่าลองก็อร่อย
เนี่ยคือเนี่ยอย่างเนี้ย35 บาทถือว่าถูกมากๆเลย มาซื้อได้
ชอบ texture มันอะ
มีชา
texture เป็นยังไงคะ อธิบายสิ
มันแบบว่าอร่อยมากค่ะ
ใช่ น้ำก็อร่อย
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำ French milk ที่จะเป็นนมกับสตรอเบอรี่นะทุกคนก็ราคาถูกเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่เกิน 50 บาทใช่ไหมพี่ออย ใช่ 50 บาท ถือว่าถูกมากเลยนะ เพราะว่าที่อื่นน่าจะแก้วละ100 กว่าบาทได้เลยนะทุกคนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อร่อยมาก
ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากกินแบบน้ำแบบอะไรพวกเนี้ยร้านเขาก็จะมีชาหอม
กินกับขนมผิง
ใช่
ขนม
และคือ
ชาหอมอร่อยมากทุกคน
ขนมผิงคือไม่ได้คิดตังค์นะทุกคนเขาให้เรามากินกับชาแบบฟรีเลย ใช่
เทให้ดูนิดนึง
แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบชาอาจจะชอบของหวานหรือว่านมหวานๆอะไรอย่างเงี้ย กาแฟก็มี
ใช่
มีกาแฟด้วยค่ะทุกคนใช่ แล้วคือเป็นอีนี่คือท้องเสียเวยแบบก่อนมานี่ใช่ปะอีนี่ก็ท้องเสียเวยนี่อีนี่ก็แบบ อีนี่ก็แบบว่าอีนี่ก็แบบยืนรอพี่บอสจ้ะอีนี่ก็แบบว่าโอ๊ยบอสเลย คือพ่อค้าก็ยืนมองแล้ว
ไม่
คือพูดนะบอสปวดที่บอส
คือเราอ่ะถือข้างเนี้ยสีขาวข้างเนี้ยตัวนี้แล้วก็แบบยังไงดีเฮ้ยยังไงถามเดินสุดท้ายเอ็มเจพูดว่า2ตัวเลย
เอ็มเจให้เอ็มเจทำอะไรไว้เอ็มเจทำเนี่ย
คืออยู่อย่างนี้ละบอสไปส่ง2ตัวกูให้มึงเลย2ตัว
แล้วแบบ
กอดเราแล้วอะ
หน้าตาดูแบบเฮ้ยเดียวอ่ะ2ตัวยืด2ตัว
ตะโกนดังมากเลยนะแบบบอสกูปวดขี้
พ่อค้าหันมามอง
มาอีกแล้วพี่ออยเก่งล่าสุด
ขอบคุณค่ะ
ดาโกโก้
นี่เดี๋ยวเขาชิม
ดาโกโก้ใส่เกสมาเลยจากโกโก้
เนี่ยบอกท้องเสียเนาะ
ใส่นม กินได้กินได้
อ๋อเป็นสูตรเข้มข้น
โอเคขอบคุณมากนะคะค่ะ
นี่นะคะแล้วก็จะมาชิมกัน
ระหว่างเกสชิมเราจะมาพูดคุยกันว่าตอนแรกไม่ได้จะถ่ายที่นี่เลยนะตอนแรกไม่ได้ถ่ายที่รถไฟตอนแรกจะไปถ่ายที่คาเฟ่ที่
รามสอง
รามสองใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วตื่นเช้ามาฝนตกหนักมากแล้วเราพูดคุยกันว่าแบบแบบถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารถไฟกันต่อก็เลยคิดว่าอ้าวไหนๆก็ไหนๆถ่ายที่รถไฟเลยดีกว่าแล้วก็มาเจอร้านปังป่ะเราก็เลยได้เข้ามา
มันก็ปังปะล่ะปัง
ปังทั้งร้านและเจ้าของร้านเลยค่ะ
ใช่ เกเป็นไงบ้างโกโก้
คือรสชาติอะเข้มข้น
ใช่
แล้วก็มีฟองนมอะอยู่ข้างบน
ใช่ใช่บางร้านเขาดูแบบเหมือนจะเอาไปผสมน้ำใช่ไหมมันก็จะได้รสชาติของโกโก้น้อยมากแต่ร้านนี้คือเหมือนแบบให้โกโก้มาเต็มๆเลยอะทุกคนรสชาติแบบรสชาติดีมาก
แต่เราชอบโกโก้แบบนี้นะเพราะมันจะแบบมันไม่ได้หวานแต่มันออกขมช่วงนี้ตัดนะ
โอเค
มีหมดแล้ว
โอเค
ไม่มีนะคะ
ตอนนี้ทำไมนะคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ตอนแรกอะพิธีกร4คนอะ
มีแฟนหมดเลย
แต่นี่
โดนประเดิมด้วยฝนเลยค่ะลูกสาว
แสดงว่าจะมีแล้วใกล้มีแล้ว
นั่นแหละค่ะเราจะพาฉันมากินนะคะทุกคนนี่แล้วเราบอกว่านะเราจะทำมันใส่แว่นอะไม่ยอม
เอาใส่แว่นให้หมดเลยจ้ะ
ทุกคนและล่าสุดแว่นกูอีห่า ล่าสุดคือแว่นกูเนาะ
ไม่แต่งตามาต้องโชว์ตานี่ดูความแต่งตาเอาให้ ตานิดนึง เดี๋ยวนี้ตาจะไม่เห็นเลยมั้ง
เกลียดความแสบเพื่อน เกลียดความแสบ
ก็คือถามว่าคลิปนี้ได้อะไรเนอะไม่มี ไม่มี อย่าถามหาสาระ
นี่เราสาระจะอยู่แค่ตรงนี้
คอนเทนต์ตรงนี้นี่เอง
แต่ว่าร้านนี้เขาเป็นมินิร้าน
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ทะเลาะกับฝนแล้ว
อร่อยนะร้านนี้ ร้านนี้ขนมผิงก็อร่อย
กินกับชาจะอร่อยมากเลยทุกคนแต่เราจะบอกว่าเราจะทำ vlog ของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน
แบบไปเที่ยวกับแฟนแล้วก็ทำเป็น vlog ท่องเที่ยวหรือกินอะไร
หรือไปกับเพื่อน
เดี๋ยวก่อนทำ vlog กับแฟนและอีเนี่ย
นี่ไง
ทำคอนเทนต์แตกต่าง
คนเดียวเลยปะคนเดียวเลยปะ
สองคนมุกทำร้องเพลง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเต้นหน้าเสาธง
เป็นอะไรนะแนนโนเหรอ
เป็นแนนโน
เป็นแนนโนนะ
บอสเนาะ
อันนี้
บอสเนาะ
ค่ะเป็นพยูนเต้นหน้าเสาธง
อุ้ยโอ้ย
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะหนังสั้นของเรานะที่ทำอ่ะสวยสุดสยองอ่ะ
ชื่อมันอาจจะดูแบบว่าสวยสุดสยองแบบว่าดูตลกเปล่า
สวยสุดสยองก็คือไม่ใช่อะไรก็คือนางเอกสยอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็เรื่องนะคะก็จะ spoil นิดหน่อยนะคะ
บอกมา
เรื่องมันมีอยู่ว่า
จบโอเค รู้เรื่องได้ใจความ
หนังเรื่องนี้คือแบบเมื่อกี้ฟังจากเกสพูดแล้วแบบลึกซึ้งมาก
ใช่ปะสุดยอดยังไม่ได้พูดอะไรเลยจ้ะ
อ๋อเหรอ
เรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับฆาตกรรมฆาตกร
สืบสวนค่ะ
แต่ทุกคนอาจจะไม่เห็นเรานะ
แต่อยากจะบอก
คนนี้มาใหม่เรื่องหน้าไงจ๋า
แต่อยากจะบอกว่า
บอสนี่เรื่องหน้าแน่นอนน้องบอสเรื่องหน้าแน่นอน
นักแสดงทุกคนอาจจะเล่นติดๆขัดๆนะคะเพราะว่า
เป็นเรื่องแรกของน้องๆ
มันเป็นเรื่องแรกของพวกเราแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
มันแบบท้าทายความสามารถอ่ะ
ครั้งแรกอะแต่ว่าเรื่องที่สองใช่ป่ะเราจะทำให้แม่งแบบว่าสุดปัง
บางใครติตรงไหนมาก็จะต้องปรับ
นั่นแหละ
และนางเอกเรื่องที่สองก็คือดิฉันเองค่ะ
ยังจ้า ซีรีส์วายค่ะทุกคนรอติดตามยังจ้ะยังไม่รู้ว่าเรื่องต่อไปใครเป็นนางเอกนะคะ
อาจจะต้องจับฉลากหรอปะเอาปะเอาปะ
เอา
จับไหม
ฉลากจะมีแค่ชื่อโซบอนนะ
โซบอส4 อันเลยจ้ะไอ้3 อันเลยจ้ะ
ให้น้องก่อนอันนี้ที่หลังได้
ไม่เดี๋ยวเราจะปิดท้ายเราจะปิดท้าย
โอเค
มีเกมอะไรให้เล่นไหมคะวันเนี้ย
เกมอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมาเข้าสู่
yes or no
อะไรนะ
yes or no
or no
ว้าวลูกสาวจะตื่น อันนี้กูต้องตื่นแล้วแหละ
ก็นั่นแหละค่ะ yes or no ใช่
ใครโดนถามก่อนนะ
โหวตไหมเราโหวตไหมเราชี้หลับตาชี้ดีกว่า
หลับตาชี้หนึ่ง สอง สามโป๊ะโอเคชัดเจนมากลูกบอสโดนค่ะ
ทำไมมันสองสอง
ซ้ำกัน
ซ้ำเหรอ
มันสองสองพี่บอสชี้พี่มุกเกชี้พี่มุก
เอาเหรอพี่ว่าชี้บอส
โอเคน้องบอสก่อนเลยค่ะ มาคำถามแซ่บ
นั่นสิ
มาเริ่มค่ะ
มีแบบมีแก้แค้นได้ไหมแบบ
ไม่ได้จ้ะ
เอาได้
ไม่
ก็ถามแรงคืนสิ
ไม่ทัน3 วิเราก็
ก็ถามแรงคืนสิอ่ะ
มีแฟนมากกว่า10 คนไหมคะ
no
เอ้ย
แม่แล้วบอกว่ามีเป็น10
โอ้ย
จริง
เคยโดนเทครั้งล่าสุดเจ็บไหม
มาก yes เจ็บมาก
เจ็บ
ถามมันนี้
จำไม่ลืม
ให้มันตอบว่า yes or no ให้ได้
เคยแบบเคยทำอะไรกับแฟนไหมคะ
Yes.
ทำอะไรอ๋อกินข้าวด้วยกันอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยดูหนังดู Netflix กันบนเตียง
อ๋อ
อันนี้คือรู้นะ
ดู Netflix แล้วก็อดนอน
ใช่แล้วก็
ง่วง โอเค
กอดกันมีอยู่จริงหรือเปล่า
ก็ก่อนการตื่นมาไม่รู้ทำไมแบบคอเขียว
อุ๊ยเปล่าแฟนโกรธโกนดังจะหยิกคอเลย
ละเมอต่อย
ต่อย
อ๋อ
ละเมอต่อยคอมาต่อไป
ใครโดนคะ คุณมุก
พี่หมูอ่ะมา
ใครจะถามก่อน
มีแฟนมาแล้วกี่คน เอ้ย มีแฟนมาแล้วทั้งไม่
ไม่ได้ ต้องมัน yes or no
ข้ามก่อน
อ่ะคนอื่นถามอ่ะมุเกถามอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเกส
เคยคิดที่จะคบซ้อนหรือไม่
Yes
No.
รักเดียวใจเดียว คนดี
จ้าจ้าจ้าต่อไปฉัน
ไม่
อ่ะ
Exclusive คนสุดท้าย MJ ก่อน
โดนแกล้งเหรอ
อ่ะ MJ ก่อนคำถามแรกคือ
ค่ะ
มีแฟนเกิน 12 คน
อะไรนะ มีแฟนเกิน
เกิน 12ไหม
ไม่มีเกิน 12 คน
อ่ะตอบ no
ตอบ no ค่ะ
ไม่เชื่อ
เอ๊ะ
ไม่เชื่อ
เอ้า
มากกว่า 12 แน่นอนแอบ
เอ้ยคนคุยหรือเปล่า คนคุยหรือเปล่า
แฟนจะไม่รู้แต่คนคุยมากกว่า100
อันนี้คือ
นี่ก็ถามว่าหลวมไหมคะ ความรักอะตอนนี้หลวมหลวมไหมหลวมไหมเอ่ย
ตอนนี้เหรอคะความรักไม่หลวมค่ะ
ไม่หลวมนะคะ
แน่น เต็มเลยค่ะ ความรักคือเติมเต็มให้กันทุกวันเลยค่ะ
อ่ะเกสอ่ะเกสถามเพื่อนเร็ว เกสถามเพื่อน
โอ้ยเกลียดเสียงขำเลยอะใครก็ได้อย่าให้มุกขำนะ
คำถาม
อย่าให้มุกขำนะ
อ่ะเกส
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ถามใหม่
ไปเที่ยวเหรอคะ
เคยนอกสถานที่ไหมคะ
อ๋อ เคยไปเที่ยวนอกสถานที่ไหม
นี่ไงก็อยู่กับเราเนี่ยตอนนี้
ไม่กับแฟนเคยนอกสถานที่ไหม
ตอบมาตอบอ๋อเคยค่ะ
อ๋อไปปิกนิกก่อนโอเค
ไปสระว่ายน้ำค่ะในสระว่ายน้ำ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เล่นน้ำด้วยกัน
ไปเล่นน้ำด้วยกัน
อ๋อ ดูหนังในรถ
อ่ะทุกคน
ดูหนังในรถ
ตอนนี้ exclusive แล้วโปรดซูมโปรดซูม exclusive แล้ว ให้กับกี่โมงนะตอนนั้นนะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา
2 ทุ่มจ้า
ไม่ใช่ความผิดเรา
ไม่ความผิดตะกร้อด้วยความที่อะไร
ด้วยความที่ลืมว่าวันนี้อัด VJ
อ่าใช่
ไปใครถาม
พี่หมู
ถามอะไรดี อ๋อ สนุกไหมคะ สนุกไหม
Yes
สนุก
สนุก
กับสิ่งรอบๆตัว
อ่า
ค่ะ
โอเค
ถามไหมคะ
ถามเก๊เหรอคะ ถามว่า แฟนคนเนี้ย คิดว่าจะคบกันได้นานไหม
อันนี้อยากรู้เหมือนกัน
อันเนี้ยไม่รู้
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อใจด้วย
ความเชื่อมั่นคง
คือมันไม่รู้ว่าจะคบกันได้อีกนานไหมนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยก็พยายามปรับ แบบว่าให้เข้ากันแบบว่าให้ดีที่สุดตอนไหนวะเนี่ยยังไม่เห็นนั่นแหละก็เรื่อยๆค่ะ
มอบมงค่ะ
มอบ ดิฉันจะมอบมงทั้ง 18 อันของฉันให้
เป็นมงกุฎดิอ้าว
มันก็เป็นข้อดีที่น้องบอลเนี่ยเป็น friendly คุยง่าย ไม่ได้แบบติดอะไรก็จะได้เข้ากับพวกเราง่าย
ก็อยากจะขอพี่บอลนะคะในกล้องเลยนะคะ ก็ขอให้ขยันแบบนี้อยากมาทุกอาทิตย์แบบนี้ทุกครั้ง
ก็คือแบบก็คือน้องก็แบบเห็นน้องแบบก็รู้จักน้องจากโรงเรียนก็เนี่ยทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าบอสเกณฑ์แล้วก็
โรงเรียนเดียวกันหมดเลย
อยู่โรงเรียนเดียวกันนะตอนเนี้ย
เราก็อยู่กลุ่มเดียวกันด้วยไปไหนไปด้วยกันตลอด
แล้วก็คือเวลาจะไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดแล้วแบบบ้านบอสกับบ้านเกณฑ์คือใกล้กันมากนั่งวินมา 20 บาท
ใช่ ถ้านัดนางไม่มานะ
ก็คือรู้อยู่ก็คือต่างคนต่างรู้แบบคือบ้านมันใกล้กันเรามาเราสะดวกกับการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าของ MJ อ่ะน่าจะไกล
ไกล
ใช่แล้วก็แบบว่าก็มีความเกรงใจนะ แต่ว่าแบบว่ายังรู้สึกดีที่พี่บอลไม่อยู่ใกล้ว่ะมาช่วยแบบ
แต่ก็ยังดี
ได้เวลาที่
น้อง MJ ยังอยากมา
ใช่ก็คือ MJ แบบคือเรารู้สึก happy ที่แบบไม่ทิ้งแบบไม่ทิ้งก็คือแบบว่าคือบ้าน MJ จะบอกว่าอยู่แถว
ลาดกระบัง
ลาดกระบังแล้วก็คือบ้านแล้วคือแถวเนี้ยคือแถวแบบรามสองอะไรอย่างเงี้ยคือมันไกลกันมากนะทุกคนแต่ MJ ก็เลือกที่จะมาทำ
ไม่มาไม่ได้ค่ะรักชูการ์รูน
เพราะฉะนั้นนะคะฝากติดตามช่อง SugarRuneProject นะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณร้านปังป่ะด้วยนะคะทุกคน
ใช่เจ้าของร้านคือ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าของร้านขอบคุณพี่ออยด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็นะคะถ้าคอมเมนต์มาได้นะคะถ้า
อยากให้ติอะไร
ใช่ค่ะพวกเราจะปรับปรุงนะคะอย่าลืมติดตามนะคะ ติดตามหนังสั้นด้วยติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ SugarRuneProject แล้วก็เพจ Facebook นะคะ แล้วก็อย่าลืม มุกกำลังจะมีเพลงของเป็นของตัวเองแล้วนะคะทุกคน
เราติดตามนะคะ
เพราะนะจะขอพี่กิฟทำเพลงให้ด้วยอยู่ช่องนี้นะคะ แต่ว่า
เนี่ยแต่ละคนจะมีงานของตัวเองเดี่ยวๆเลย
ของเกสก็จะออกแล้ว
ของ MJ เราจะ
เราก็จะคู่กันนะคะทุกคน
นี่ของ
Dance on the
นี้ก็จะแบบว่านี่ก็จะเป็นแบบให้ใช่ไหมเพราะว่าอีเนี่ยชอบแต่งหน้ามาก
แล้วเราก็ชอบร้องเพลง
ก็คือทุกคน makeup ทั้งหมดที่ไม่รวมพี่มุกเกสเป็นคนแต่ง
ไม่รวมพี่มุกเพราะนางไม่ชอบแต่งหน้า
เอง
เกสฝากด้วยของเกสอะไรนะ
The Grace
The Gate Makeup นะคะ
ทั้ง Facebook
ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube อีเกตอีเกตสวยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube SugarRuneProject นะคะ แล้วก็เพจ Facebook SugarRuneProject นะคะ แล้วก็เพจ Facebook ของเกณนะคะ ก็คือเด็กเกณเมคอัพนะคะ จะเป็นเพจเกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยทยอยลงคลิปนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ตากฝนแล้วเหนื่อยทุกคนมาก
ใช่
โดยเฉพาะตากล้องตอนนี้แขน
ก็ช่วงนี้นะครับทุกคนก็คือฝนตกหนักมากก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย
โอเค
ก็สำหรับพวกเราก็ขอบคุณนะคะ
โอเค บ๊ายบาย